มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภูกระดึงลด 10 องศา น้ำค้างเกาะยอดหญ้า จนเป็นเกล็ดน้ำแข็ง จนขาวโพลนค่ะ ภูกระดึงนะคะลดเหลือ 10 องศา น้ำค้างเกาะยอดหญ้าจนเป็นเกล็ดน้ำแข็งจนขาวโพลน เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 25 ตุลาคมนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนั้น มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวเย็น ของต้นฤดูหนาว ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่น ที่ยอดภูกระดึงค่ะ อุณหภูมิวันนี้ลดลงเหลือ 10 องศานะคะ ลมแรงทำให้สนามหญ้าบางพื้นที่มีน้ำค้างเกาะยอดหญ้า จนเป็นเกล็ดน้ำแข็งจนขาวโพลนค่ะ ทำให้นักท่องเที่ยวไม่ผิดหวัง ต่างหยิบมือถือแล้วก็กล้องถ่ายรูปมาถ่ายเซลฟี่เพื่อเก็บรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวที่เที่ยวตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ จนถึงเช้านี้มีประมาณ 1,653 คนค่ะ นายสำเร็จภูแสนศรีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเปิดเผยว่า เช้าวันนี้อุทยานแห่งชาตินะคะที่ภูกระดึง อุณหภูมิลดลงต่ำเหลือ 10 องศา ทำให้มีสภาพอากาศที่หนาวเย็น และมีน้ำค้างเกาะยอดหญ้าจนขาวโพลนค่ะ ส่วนนักท่องเที่ยวสะสมตั้งแต่เมื่อวานจนถึงเช้าวันนี้ประมาณ 1,653 คนนะคะ นักท่องเที่ยวตื่นตั้งแต่เช้าไปที่ผานกแอ่น เพื่อชมพระอาทิตย์เปล่งประกายสาดส่องแสงเป็นสีทอง อย่างสวยงามแล้วก็สัมผัสอากาศที่หนาวเย็น ที่เหลือ 10 องศาเท่านั้นค่ะ และทางอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ ยังขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวให้ช่วยกันรักษาความสะอาด และสิ่งแวดล้อม ให้เข้าร่วมโครงการอาสาสมัครพิทักษ์ภูกระดึงนะคะ และโครงการมัดจำบรรจุภัณฑ์พร้อมทั้งขอความร่วมมือกับนักท่องเที่ยว ห้ามมิให้นำภาชนะที่ทำด้วยโฟม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในเขตอุทยานเด็ดขาดนะคะ เพื่อให้อุทยานนั้นสวยงามแล้วก็ปลอดแอลกอฮอล์ค่ะ และยังจัดเจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัย เตรียมความพร้อมนะคะ ตลอดเพื่อคอยช่วยเหลือแล้วก็อำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว และนักท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องนำอาหารขึ้นมา เพราะว่าตลอดทางเดินขึ้นไปภูกระดึงนั้นจะมีจุดบริการอาหารเครื่องดื่มเอาไว้ คอยบริการแก่นักท่องเที่ยวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ